นะครับไม่เหมือนกันเลยบางคนก็ถามเรื่องการทวงหนี้ นะครับทวงหนี้เนี่ยเราต้องกราบทวงไปกราบไปหรือเปล่าลูกหนี้ถึงจะจ่ายเนี่ยนะ นะครับนะทวงไปกราบไปถึงจะจ่ายนะ เราควรกลัวกฎหมายหมิ่นประมาทไหมในการทวงหนี้นะครับก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำผิดกฎหมายนะพี่เดไม่ได้สนับสนุน นะแต่ทวงแล้วมันไม่จ่าย ยังไงไงก็ไม่จ่ายนะไอการประจานมันก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งแต่มันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่ผิดกฎหมายซึ่งผมไม่ได้แนะนำนะแต่ใครคิดว่ามันเป็นทางเลือกของเราที่ต้องเสี่ยง อาจจะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาท รับสารภาพรอลงอาญาหรือไม่อันนั้นท่านไปคิดเองผมคงไม่นั่นเพราะว่าในโลกนี้เดี๋ยวนี้ บางทีกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็ไม่สามารถให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหนี้ได้ เจ้าหนี้ก็ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวต้องอะไรต่างๆเพราะบางคนบางคนเนี่ย มันเบี้ยวมันไม่จ่ายเงิน นะวันๆมันก็จะอ้างจะมีกฎหมายคุ้มครองมัน นะแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเนี่ยมันเอาเงินเข้าไปเพราะฉะนั้น การที่ เจ้าหนี้เขาต้องประจานหรืออะไรเขาก็มีเหตุผลนะ นะครับ นะก็แล้วแต่ใครจะเลือกเอานะฮะ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเป็นหนี้ก็ต้องใช้เขา ไม่ควรหัวหมอ นะไม่ควรหัวหมอผมพูดแค่นี้แล้วกัน นะส่วนใครจะทำยังไง แล้วแต่แต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทำผิดกฎหมายแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งมันทวงไม่ได้อะนะอย่างกรณีลูกหมีเงินสองล้านสามล้านไม่ได้เขาก็ต้องเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้น ถ้ามันจะต้องโดนฟ้องหมิ่นประมาทหรืออะไรต่างๆผมว่าคุณลูกหมีเขาน่าจะยอมรับได้หรือเปล่าอันนี้นะก่อนทำก็ต้องคิดดูแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นเขายอมรับได้ นะครับแล้วคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหมิ่นประมาทแล้วจะต้องติดคุกนะ นะหมิ่นประมาทแล้วมันยังมีข้อยกเว้นความผิดข้อยกเว้นโทษในมาตราสามสองเก้า นะครับและในมาตราสามสามศูนย์เนี่ยตัวบทกฎหมายวางอยู่นี่ นะครับเนี่ยกฎหมายพี่เดเอามาให้ความรู้ทุกวัน นะ ถ้าสมมุติว่า สิ่งที่ลูกหมีเนี่ยมานั่งตั้งโต๊ะประจานลูกหนี้เนี่ย ลูกหนี้คนนั้นเป็นดาราเป็นนักการเมืองสมมุตินะ และมีพฤติการที่เป็นอันตรายต่อสังคมเช่นมีพฤติการเจอหน้าใครก็ยืมตังค์หน่อย เจอหน้าใครก็ขอยืมตังค์หน่อยนะครับแล้วก็เบี้ยวสมมุติเป็นแบบนี้นะเป็นเรื่องสมมุติ นะลูกหมีก็ในฐานะก็เป็นนางแบบชื่อดังก็ควรที่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวและบอกพี่น้องประชาชนเพื่อเตือนภัยว่าระวัง นะคนหนึ่งเป็นดาราคนหนึ่งเป็นนักการเมืองมีพฤติกรรมเจอหน้าใครก็ ขอยืมตังค์หน่อยอืมเจอหน้าก็ขอยืมตังค์หน่อยนะเสร็จแล้วก็ไม่ใช้ นะสมมุติเป็นเรื่องแบบนี้อันนี้เป็นเรื่องสมมุติก็เป็นข้อต่อสู้ของลูกหมีว่าเราควรจะทำหน้าที่พลเมืองดี นะครับนะหนึ่งป้องกันตัวเองสองป้องกันพี่น้องประชาชนว่าระวังพฤติกรรมของบุคคลสาธารณะ ดารานักการเมืองนางแบบอะไรพวกนี้เป็นบุคคลสาธารณะแม้กระทั่งตัวผมนี่ก็เป็นบุคคลสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้น การวิจารณ์พฤติกรรมของบุคคลสาธารณะดารานักร้องนักการเมือง ที่มีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อสังคมก็คือพฤติกรรมยืมเงินเขาไปทั่ว พอยืมเงินเสร็จแล้วก็ไม่ใช้เงิน มันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนถึงแม้เป็นเรื่องส่วนตัว นะครับก็สามารถที่จะไปอ้าง นะอ้างมาตราสามสามศูนย์ก็คือการกระทำมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ นะซึ่งเขียนไว้ในกฎหมายอาญามาตราสามสามศูนย์ก็คือมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษเพราะอะไรพิสูจน์ว่าไอ้เรื่องส่วนตัวเนี่ย พฤติกรรมหยิบยืมตังเจอหน้าขอยืมตังหน่อยแล้วก็เบี้ยวยืมตังหน่อยเบี้ยวอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเป็นข้อต่อสู้ในคดีหมิ่นประมาทได้นะครับนะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าเป็นลูกเป็นหนี้เขาต้องใช้ อย่าหัวหมอ นะครับตอนไปกู้เนี่ยแทบจะกราบเขาดอกเท่าไหร่ยอมยอมหมดพอถึงเวลาไม่มีจ่ายบอกโอ้ยดอกผิดกฎหมายนะนะทวงหนี้ผิดกฎหมายคนแบบนี้อย่าคบ นะห่างๆไปเลยนะครับอย่าคบนะมีคนถามมาผมก็ตอบนะครับอ่านะ ลูกหมีไปถึงไหนแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่าจะยื่นฟ้องเพิ่ม อาจจะฟ้องฉ้อโกงหรือฟ้องแพ่งอะไรนะ ก็พยายามจะเอาเงินจากลูกหนี้ให้ได้ นะเออเป็นหนี้ยังปากดีอวดร่ำอวดรวยแต่ไม่ใช้หนี้ นะแถมซ่าครับแจ้งความกับเจ้าหนี้อีกผมไม่ปล่อยไว้หรอก นะเป็นห่วง <coughs> พี่ลูกหมีไม่เป็นไรพี่เดรับจบดูแลหมด นางแบบบันเทิง นางแบบ ดารานักร้องบันเทิงอยู่กับพี่เดหมด นะอาทิตย์หนึ่งก็นัดกินไวน์กันทีสาวๆแน่นอืมใครจะมาร่วมก็บอกนะสาวๆเยอะอืมน้องลิลลี่ลูกหมีน้องแพทน้องอะไรเต็มไปหมดดาลงดาราเต็ม นะนะเอ่อลูกความพี่เดเยอะสาวๆนั่งซดไวน์กัน อ่าสายเตาะไม่เอาละสายเตาะต้องเจอสายตีนนะครับ ลิลลี่ไม่เอาเงินคืนแล้วเหลือพี่เดก็ก็มันไม่ให้จะไปเอาคืนยังไงนะ เออ ก็เดี๋ยวถ้ามันให้ก็เอาอะ แต่ผมว่ามันไม่มีตังค์จ่ายความคิดผมนะ ถ้ามีตังค์จ่ายใครแม่งจะมาหน้าด้านเนี่ยคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ผมคิดเอาเองนะผมว่าไม่มีตังค์จ่าย ไปว่าเขาไม่มีตังค์เดี๋ยวก็ฟ้องอีกหรอกให้แม่งฟ้องมาฮะอืมผมไม่กลัวหรอก หน้าด้านฟ้องกูก็หน้าด้านสู้ไปอย่าไปกลัวแม่ง นะอย่าไปกลัว จริงไหมครับพี่น้องว่าผมควรจะกลัวลูกหนี้พวกนี้ไหมไม่ควร นะมันอยากฟ้องก็ฟ้องไปมึงใหญ่กันเหลือเกินแต่ละคนเนี่ย ปล่อยให้แม่งฟ้องไปเลยครับอาจารย์อ่านะครับ เพื่อนยืมเงินไม่มีสัญญาฟ้องได้ไม่ได้ครับต้องไปทำให้มันมีสัญญามานะครับ ใครชอบก็ชอบใครเกลียดก็เกลียดใครอิจฉาริษยาก็ว่าไป แต่ผมกลัวคนที่อิจฉาริษยาผมมากกว่า กลัวพวกที่อยู่ในวงการเดียวกับผมที่อิจฉาริษยาผมคนนอกวงการไม่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่คนที่อิจฉาริษยาผมจะเป็นคนในวงการเดียวกันวงการกฎหมาย นะ เออนะคนทั่วๆไปก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เพราะผลประโยชน์ไม่ได้ขัดกันแต่คนในวงการกฎหมายก็จะอิจฉาริษยาผมเพราะผมแม่งดัง ดังด้วยหล่อด้วยสาวๆก็เยอะเนี่ยอิจฉาผม เออ นะเออสาวๆผมเยอะเลยนางแบบก็เยอะเลยเดี๋ยวลูกหมีก็พามาเต็มอ่ะ นะเออลูกหมีนี่บานเลยเขาเป็นคนสอนนางแบบอ่ะ เดี๋ยวพามานางแบบบานเลยนั่งซดวายกันอ่ะ นะนางแบบมาเดินกัน บิดซ้ายบิดขวาเนี่ยพวกนี้ก็อิจฉาผมเนี่ยมันอยากจะนั่งกับนางแบบ นะเออนะครับเดี๋ยวพาไปนั่งได้ นะครับจุกรู นะครับจุกรูจุกรูสบายสบายพี่เด นะอ่าจุกรูนะครับ คุยกับพี่เดสบายไม่มีอะไรหรอกมีอะไรพูดหมดไม่ต้องมาปิดหรอก เออ วิเคราะห์คดีเจ้าหนี้ลูกหนี้หน่อยก็ไม่เป็นไรครับเป็นหนี้ก็ต้องใช้เจ้าหนี้ก็ต้องทวงทวงผิดวิธีก็ต้องติดคุกไปก็แค่นั้นน่ะแต่คดีหมิ่นประมาท สมมติว่าเราหมิ่นประมาทลูกหนี้ไปถึงศาลเราก็รับสารภาพศาลก็รอการลงโทษปรับสักห้าพันสองหมื่นอะไรประมาณนั้น อาจารย์เคยให้คนยืมเงินแล้วไม่ได้คืนไหมก็เพื่อนฝูงแล้วยืมเงินไปแล้วแม่ก็ไม่คืนตั้งหลายคนเป็นตำรวจก็มี เป็นทนายก็มี ลูกความก็มี ญาติก็มี นะผมก็เลยไม่อยากจะคบใครเพราะว่า มันชอบยืมตังค์แล้วก็ไม่ใช้ เนี่ยทุกวันนี้ก็ไม่อยากมีเพื่อนนะเป็นประธานรุ่นแม่ก็ขอลาออกแล้วผมไม่เป็นแล้วประธานรุ่น นะ จุกรูจุกรู ตำรวจยืมเงินไม่จ่ายต้องทำอย่างไรก็เลิกคบแม่งไปก็จบเลยนั่นเอง มันจะไปคบไปทำไมนะครับเราเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็ไม่จำเป็นต้องไปคบตำรวจจะไปคบทำไมทุกวันนี้รู้จักตำรวจก็ ก็ว่ากันไปตามกติกาเราไม่ต้องไปอะไรเราไม่จำเป็นเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเนี่ยจะไปคบตำรวจทำไมล่ะ เออตำรวจก็เป็น เอฟ ซี พี่เดชะ นะเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายไปคบอะไรตำรวจเราไม่ใช่แบบเออเจ้าของบ่อนอย่างเงี้ยเจ้าของซ่อง นะเปิดสถานบริการเกินเวลาเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เนี่ยอาจจะรู้จักตำรวจเยอะ เอฟ ซี ผมแต่ละคนเนี่ยตัวจี๊ดทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่แม่แตงโม นะจักกระบุ๋มโอ้โห หมอเกตอย่างเงี้ยนะ ลูกหมีลิลลี่นะครับ นะแล้วก็ผู้เสียหายคดีแอมไซยาไนด์โอ้โห ของผมเนี่ยมีแต่จับจับเนี่ยนะ จับจับเนี่ยแต่ละรายเนี่ย นะครับ จนคนก็บอกว่าพี่เดนี่แม่งแสงจ้าเลย ลูกความแต่ละรายนี่แสงเสริงจ้าบนะตากผ้ากันแบบไม่แห้งเลยพี่พี่เดเอาแสงไปหมดเลยคนแม่งก็เลยอิจฉาริษยาพี่เด ดังอยู่คนเดียวเลย คนในแวดวงเดียวกันแสงก็ไม่มีแม่ก็อิจฉาริษยากันหนักเลยตอนเนี้ย นะเพราะอะไรเพราะความดังของพี่เด คดีดังๆนี่พี่เดก็แดกไปหมดเลย คนในวงการเดียวกันแม่งก็หมั่นไส้นะครับ นะแซะแดกพี่เดทุกวันอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกผมบอกผมบอกหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อบอกไม่เป็นไร ความอ่ะอ่าอิจฉาริษยา คนที่อิจฉาริษยาเราจะมีแต่ความทุกข์ นะเพราะฉะนั้นโยมโยมเด โยมจะต้องหนักแน่น แล้วก็เออเขาเรียกอะไรให้อภัยเขาปล่อยวาง คนอิจฉาริษยามันจะมีแต่ความทุกข์พี่เดตอนนี้แม่งก็เป็นไงดังจนแบบโอ้โหทุกคดีก็อยู่กับพี่เดหมดอะนะตัวจ้าบตัวท็อปต่างๆยิ่งหมอเกตกมลนี่โอ้โหท็อปเลย ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์มาเกือบสิบวันแล้ว นะลูกหมีลิลลี่โอ้โหนี่แม่งก็เดือนกว่าข่าวยังไม่จบเลย นะหนุ่มกะลาอีกเมื่อวานนี้หนุ่มกะลาก็มาหาผมนะครับ นะแล้วเดี๋ยวจะมีเมียเสกโลโซมาอีกเดี๋ยวมีแพทอีกนักร้องและเดี๋ยวจะมีนักร้องดังทางภาคใต้อีก ลูกทุ่งชื่อดังอีก นะอะไรจะอะไรต่างๆอีกโอ้โหพี่เดนี่แม่งแสงจ้าเลยอ่ะคนอิจฉาริษยากันใหญ่ตอนเนี้ยเกลียดขี้หน้าพี่เดแม่งดัง คนอื่นที่แม่งเคยดังก็ไปดับแสงเสริมไม่มีก็เป็นไงเกลียดขี้หน้าพี่เด คนอะไรก็ไม่รู้ ดังอยู่นั่นน่ะ คนอื่นก็ไม่มีแสงไม่อะไรพี่เดก็มีแสงอยู่คนเดียว จุกรูธรรมดาครับ คนมันหล่อจุกรู นะครับ ทัวร์ลงยังไงพี่เดก็ยังแจ๋วอยู่นะ